ฟอร์ดประเทศไทยส่ง เรนเจอร์ แร็พเตอร์ คว้า สอง โพเดียมในศึก TRRC สนามที่ สอง พร้อมนำลูกค้าและสื่อมวลชนลุยกิจกรรม Raptor Track Experience ฟอร์ดประเทศไทยร่วมกับ Felix Innovation Motorsport ตอกย้ำความแกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ โชว์ผลงานยอดเยี่ยมต่อเนื่องในรายการ Thailand Rally Raid Championship สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ TRRC สนามที่ สอง โดยรถแข่ง Ford Ranger Raptor หมายเลข ห้า สามารถคว้าอันดับ สอง ในคลาส ที สอง และอันดับ ห้า Overall ซึ่งเป็นรุ่นสำหรับรถที่พัฒนาจากโรงงานในประเทศไทย และยังนับเป็นครั้งแรกที่ Ford ส่งทีมลงแข่งถึง สอง คัน โดยรถแข่ง Ford Ranger Raptor หมายเลข ห้า นั้น ขับโดยไมเคิลฟรีแมน และชัยยาชมมาลี คู่หูนักแข่งและผู้นำทางที่ร่วมงานกันมาอย่างยาวนาน สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะที่เบลลี่โค นักแข่งออฟโรดระดับโลก ลงแข่งด้วยรถ Ford Ranger Raptor หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ในประเทศไทยครั้งแรก โดยมีผู้นำทางเป็น navigator มากประสบการณ์ชาวไทย เพื่อนศรีนพพงษ์ไตรรักษ์ร่วมกันประเดิมเก็บประสบการณ์จากสนามแข่งที่เต็มไปด้วยความท้าทายอย่างทางโคลนจากสภาพฝนตกเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงสนามถัดไป นอกจากการส่งรถเข้าแข่งขันแล้ว Ford ยังได้จัดกิจกรรมสุด Exclusive Raptor Track Experience เป็นครั้งที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนำลูกค้า Ford Ranger Raptor พร้อมผู้ที่ชื่นชอบรถ Ford และสื่อมวลชนรวม ยี่สิบ คัน สัมผัสประสบการณ์การขับขี่ในเส้นทางที่ใช้แข่งจริงเสมือนนักแข่ง บนทางที่เต็มไปด้วยพื้นผิวสุดท้าทายหลายรูปแบบ โดยมีผู้เชี่ยวชาญร่วมนำทาง และคอยช่วยเหลือเพื่อความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ตลอดระยะทางกว่า เจ็ด กิโลเมตร ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา นอกจากนี้ยังมีลูกค้าและผู้สนใจอีกกว่า แปดสิบห้า ท่าน ร่วมกิจกรรมทดสอบขับรถ Ford Ranger Raptor ภายในงานอีกด้วย